มันก็จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละในบ้านที่ไม่ทำอะไรเลย
อยากแต่จะมานอนบนตัก
นอนแล้วก็กิน กินแล้วก็นอนอย่างเดียว
เป็นหลับนี่
นอนตื่นสาย นอนได้ทั้งวันทั้งคืน ไม่รู้เขามีหัวคิดหรือเปล่าว่าชีวิตต้องใช้ให้คุ้มแล้วก็มีประโยชน์ อีเจ้าแมวอ้วน
มีเด็กคนหนึ่งดื้อ ไม่ยอมไปนอนที่ตัวเอง อยากจะนอนบนตักแม่คนเดียว อยากแต่จะนอนบนตัก ไม่อยากไปนอนที่อื่นเลย <laughs> อยากแต่จะนอนตรงตัก เฮ้ย ตรงอื่นให้นอนก็ไม่นอน ขอนอนแต่ตักแม่นี่แหละ